ชื่อคุณอะไร
เสาวรสค่ะ
บอกชื่อนามสกุลอะไร
ชื่อเสาวรสเพียรชัยนนท์ค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างชีวิต
การเงินการงาน สุขภาพค่ะ
สุขภาพ
ค่ะ
มีปัญหาทุกชนิดเลยหรือ
ร่างกายนี้ป่วยทุกทุกส่วนของร่างกายเลยค่ะ
ตรวจทั้งร่างกาย
ปวดตามข้อตามหัว
ทั้งภายในภายนอกกล้ามเนื้อกระดูกเป็นหมดทุกจุด
ค่ะ ค่ะ
อ้าว การงานการเงินติดขัด มีเรื่องของเด็ก ทั้งหมดเจ็ดคนใช่ไหม
คือไม่แน่ใจว่ากี่คนเจ้าค่ะแต่ว่าพอประจำเดือนไม่มาแล้วก็กินยาสตีบิโลแบบนี้ค่ะ
กี่ครั้งที่รู้สึกว่ามันมี
หลายครั้งค่ะเพราะว่าปกติประจำเดือนมันมาไม่ปกติก็เลยกินทุกเดือน
อ่าเป็นว่าดูสัญญาณจาก สัญลักษณ์ของผู้หญิงบางครั้งบางคราก็มาบางครั้งบางคราก็ไม่มา
เจ้าค่ะ
แต่นับแล้วคำนวณแล้วประมาณการแล้วน่าจะมีทักเจ็ดคนเจ็ดครั้ง
ค่ะ
และมีกุมารที่แน่นอนอีกสององค์
ค่ะ
แม่นางกวักอีกสององค์
เจ้าค่ะ
สักเมตตารักทรัพย์
ค่ะ
อีกหนึ่งจุด ท่านเทวดาเด็กมันมีจำนวนครบตามที่บอกมาหรือเปล่าขาดเกินอย่างไรเจ็ดคน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นเลยนะเดินมาเรียงแถวแล้วสิครานั่นแหละนะเป็นเช่นนั้นแหละ
แล้วมีเรื่องของกุมารทองอีกสององค์หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพราะฉะนั้นรวมแล้ววิญญาณเกี่ยวกับชีวิตเด็กมีทั้งหมดเก้าดวง
ใช่แล้วแหละนะ
เอาละแล้วเรื่องการสัก ละรับทรัพย์ยังมีอิทธิพลอยู่หรือเปล่า
การสักใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
อยากให้ดีนั้นนั่นแหละหนอพอสักเข้าตัวแล้วสิพอศีลห้าหนอควรครบแหละเอ่ยสวดมนต์เลยนั่นแหละท่านหนาจะทำให้ดีนั่นแหละครับ
อ่าอันนี้แก้อะไรไม่ได้นอกจากต้องบำเพ็ญเพียรไปตลอดทั้งชีวิต แม่นางกวักสององค์ก็ยังไม่มีอิทธิพลอะไรใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรแลท่านเอ๋ย
อ่าไม่มีก็ตัดออกเอาเรื่องเด็กเก้าคนก่อนต้องใช้เวลากี่วันทั้งหมด
เด็กเจ็ดคนใช่ไหมท่าน
ใช่
มากมายกันเลยหนอ
กุมารอีกสอง
สองคนหนึ่งเดือนแหละพอ สี่คนหนอสองเดือนใช่ไหมท่าน หกคนสามเดือนใช่ไหมเอ่ย บวกอีกเลยสิบห้าวันนั่นแหละ
สองคนหนึ่งเดือนหกคนสามเดือน กุมารอีกยี่สิบวัน
ใช่แล้วเอ่ย
ร้อยร้อยยี่สิบห้าไหมคะหลวงพ่อ
อะ
ร้อยยี่สิบห้าวันไหมคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันจะต้องบำเพ็ญเพียรให้ดวงวิญญาณทั้งหลายได้ออกจากชีวิตไป
ใช่แล้วนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าทีนี้ก็ พร้อมไม่พร้อม
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยอ้าว ชื่ออะไรกันบ้าง
เด็กชายหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ครับหลวงตา
ชายกี่คนจ้าหญิงกี่คน
ชายนะหลวงตาพวกหนูที่เป็นลูกเขาอ่ะเขาเจ็ดคนแล้วอ่ะ เกินเจ็ดคนเนี่ยผู้ชายสามคนผู้หญิงสี่คนครับหลวงตา
สามชายสี่หญิง
ครับ
ตะ
แล้วไปแต่กับกุมารก็เป็นผู้ชายอีกหลวงตา
ห้าชายสี่หญิง
ครับ
โอเคชื่อ
ชื่อก็ง่ายๆนะหลวงตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่าน้องหนึ่งถึงน้องเก้า
ครับ
ตามด้วย
ตามด้วยอาหาร
กินอะไร
กินได้ทุกอย่างเลยหลวงตาถ้าบอกไปแล้วมันงงได้เลยเนาะ
อ่า อ่าบอกไปสัก จำนวนหนึ่งไม่มากนัก
ข้าวผัดถาดใหญ่ๆพิซซ่าถาดใหญ่ๆสเต็กถาดใหญ่ๆเบอร์เกอร์เก้าอันสิบอัน ครบยังคะ
อ่าพอละอย่ากินมากมาย
แล้วหลวงตาก็ให้ถามไม่ให้หรอก
ก็ จดทันหรือเปล่า
ทันค่ะ
อ่าตามนี้ น้ำหนมเซเว่น <coughs> เสื้อผ้า
เสื้อผ้านะคะหลวงตาใส่ง่ายๆสบายกางเกงเด็กผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงแค่นั้นแหละครับ
จ้า อ่าทั้งหญิงทั้งชายเป็นยีนหมด
ไม่ได้ยีนใส่เสื้อธรรมดาเสื้อยืดอะไรก็ได้
เสื้อยืดกางเกงยีนหรือเปล่า
ไม่ต้องหรอกหลวงตาใส่สบายสบายเสื้อยืดชุดกีฬาก็ได้ครับ
ขาสั้นขาอะไรตามนี้
ถ้าขอฟุตบอลหลวงตาหน่อยสักสามลูกได้ไหมครับ
ค่ะ
สามลูกเหรอฟุตบอล
ครับเอาเป็นชุดกีฬาก็ได้ใส่สบายไม่ร้อนนะหลวง
อ้าวเก้าคนนี่มีชุดกีฬาไปหมดเลยแล้วกันตามนี้
กีฬาหมดเลยเหรอ
ผู้หญิงก็ไปเตะบอลด้วยเลย
บอลด้วยเหรอ
อ่า ตามนี้
แต่หนูจะผิวเสียไหมคะ ที่หนูไปเตะบอล
เดี๋ยวนี้ผู้ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เตะเก่งแล้วนะเว้ย
แต่หนูไม่อยากเตะแต่หนูขอเป็นลูกโป่งดีกว่าค่ะ
อ่าอ่าอ่าลูกโป่งลูกโป่งลูกโป่ง
จ้ะแต่ก็ใส่ชุดกีฬาได้ค่ะแต่ขอหลวงตาไม่ไปเตะนะคะเดี๋ยวผิวเสีย
อ่าชุดกีฬามาครบแล้วกันชายหญิง
ได้
ตามนี้ชายห้าหญิงสี่
จ้ะ
แล้วก็ซื้อลูกโป่งอะไรเขาหน่อยนึง
ได้
อ่าฟุตบอลสามลูก
ลูกโป่งไม่ใช่สี่ลูกเพราะมันแตกง่ายลูกโป่งราคาถูกถูกก็เยอะๆหน่อยค่ะ
ไม่ลูกโป่งอ่ะให้ครบคนผู้หญิง
จ้ะ
แต่ว่าลูกฟุตบอลอ่ะสามลูกไว้เตะกันตามนี้
จ้า ได้ค่ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
ไปหอยขมสักสามตัวเต่าสามตัวกบสามตัวหอยขมไม่เอาแล้วเอาไปแล้วเอา ปลาไหลสิบตัวปลาหมอสิบตัวค่ะ
ตามนี้
โอ้เยอะๆนะ
สังฆทานทั้งหมดกี่ชุด
สังฆทานห้าชุดค่ะ
อ่าห้าชุดโอเคเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้ได้จัดให้
ขอขออนุญาตถามนิดนึงค่ะแล้วที่เจ็บป่วยแล้วก็สุขภาพทุกอย่างก็คือเกี่ยวกับเด็กใช่ไหมคะ
ทุกสารพัดโรคโรคที่อยู่ในตัว เกี่ยวกับเด็กทั้งหมดใช่ไหม
จ้าไม่โกหกจ้าพูดเรื่องจริงจ้า
การงานการเงินติดเกี่ยวกับเด็กใช่ไหม
จ้า
ทุกชนิดที่มีทุกทรมานอยู่เกิดจากเด็กทั้งหมด
เจ้าค่ะ
จ้า
คนอื่นยังไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ยังจ้า
อ่าฝีมือเด็กทั้งหลายทั้งปวงตามนี้
เป็นที่น่าประทับใจไหมคะ
เอาเลยนะ
เป็นที่น่าประทับใจ
เป็นที่น่าประทับใจไหมคะ
ฝีมือใช้ได้ถึงคานมาเลยไง
จ้า
ถ้าไม่คานมาแสดงว่าฝีมือยังไม่เฉียบ
จ้า
ตามนี้
หนูมาจากใต้เลยเนาะหลวงตา
มาจากใต้ เขามาจากใต้ครับพ่อ
มาจากใต้เลยเหรอ
ภาคใต้ภาคใต้
มาจากที่ไหนต่างประเทศนี่แน่ถ้าฝีมือเฉียบแสดงว่าเอามาให้ได้
ได้ค่ะ
นี่จะต้องมา
จ้า
จะได้หมดเวรหมดกรรมกัน
จ้า
ค่ะขออนุญาตถามที่พี่ไข่กับมานี่คือพี่ไข่จริงใช่ไหมที่ดูดูมีแต่พี่ไข่ปลอมเจ้าค่ะ
อ่าอ่า
มีแต่แค่ไข่ปลอมที่ไข่จริงอยู่ที่นี่ค่ะ
อ่า
<laughs> เนี่ยค่ะที่พกมาจริงใช่ไหมคะ
อภัยเขาพามาแล้วแหละใช่ไหม
จ้า
อ่าอ่า
ไข่พามาไม่อยากจะบอกหลวงตาค่ะคุณพี่ไข่ใจดีใจดีค่ะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าจะบอกหลวงตาว่าพี่ไข่ใจดีใจดีค่ะ
พี่ไข่ใจดี
แล้วก็ให้พี่ไข่ช่วยแม่ขายประทัดได้เยอะๆด้วยนะคะจะได้มาหาหลวงตาบ่อย
อ่า อ่า
ขอละขอละยังไม่ทำเลยขอละขอละ
ๆพอแล้ว ขอขอถามอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ตั้งใจทำให้เขาไปก่อน
ค่ะแล้วที่สักบนหัวนี่หลุดไปหรือยังคะ
ไปไหนนะ
สักสักอยู่บนหัว
สักอยู่บนหัวเนี่ยค่ะหลุดไปหรือยังคะเขาสักไว้ที่หัวค่ะ
สัก
พวกเธอเห็นเขาเปล่า
ไม่เห็นค่ะ
อ่าอ่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวพอจบนี่ก็จะรู้ว่าทั้งหมดจะไป ตามนี้
จ้า
เรียบร้อยไปได้
สังฆทานครับ
จ้าหลวงตา
สังฆทานทั้งหมดกี่ชุดวะ
ห้าชุดค่ะ
ห้าชุดไปได้
โอเค
จ้าหลวงตา
บ๊ายบาย
ไปแล้วนะคะ
จ้า
จ้าหลวงตาค่ะ
ดีมาก